หลายอย่างมาคลิปรีวิว คลิปแรก <coughs> นี่เลย Godin Guitar นะครับ Godin Guitar H Session HT
ตัวแรกก่อนเลยนะจ๊ะ
ตัวนี้
ตัวแรกอกเป็นลูกไม้นะคะ
เพิ่งได้มากีตาร์นักเรียน
ก็ด้านซ้าย
มาดูรายละเอียดกันใกล้ๆนิดนึง
มีซับในให้ด้วยนะ
เป็น single hum นะครับ
หลังนะคะ
1 volume 1โทน ทีนี้
ที่อก
มาดูสเปคกันหน่อยดีกว่า
S M นะคะอก 28
วันนี้ fingerboard เป็น
ความยาว
Indian Laurel ไม้แปลกมากนะครับ
อก 30 28ยาว31
แล้วก็ คอเป็น maple
แต่ว่ามัน
body ตัวนี้เป็น เมเปิลเหมือนกันเป็นอะไรนะ อะไรอ่ะ อ่านก่อนดิ ข้อมูลอยู่ข้างๆ เอาหาย อ๋อ Silver Leaf Maple นะครับ Silver Leaf Maple ของ Canadian เป็นกีตาร์ แคนาดา Made in US
อก
โห เสียงแม่ง ทีนี้
42เอว38
มาลองดูกันดีกว่า
48
อ่ะ อีกหน่อย มาดูPU ครับ ของ Godin ทั้งหมด 3 ตัว เป็น fixed bridge เรียกว่า Hard Tail
แต่ตรง
แล้วก็ ลูกบิดนะครับ เป็นของ Godin เลย เป็นของ Godin เลย นี่พิมพ์ว่า Godin อยู่เห็นเปล่าไม่รู้ อ่ะ
ต่อไปนะจ๊ะ
นี่มาดูกัน sound sustain มันดีมากอ่ะ นี่ปิกอัพแรก แก๊กแรก ตัวบน Sustain แม่ง ลองดู sustain ต่อยไปจนหลับอะ
อก40เอว32กรอบนิ่มนะคะ
ยาวมากนะครับ sustain ยาวมาก เล่น เนี่ย จับ body รู้สึกเลยว่ามันสั่นอยู่ สั่นยันหัว หัวยังสั่นอยู่เลยเนี่ย นี้มาลองดูกันนะครับ เสียงแก๊กแรก ต่อมาแก๊กกลางนะครับ ยังไม่ผสมนะ ตอนนี้ตัวกลาง
กล่อง
อ๋อลืมบอกนี่เป็น setup จากโรงงานเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ป้ายยังห้อยอยู่เลยเนี่ย ต่อมาแก๊กสุดท้ายเป็น humbucking ตัวนี้ โอ้ เสียงมันตอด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 ดีว่ะ แก๊กหลังนะครับ มีพิเศษหน่อย แก๊กหลังนี่ ตัดคอยได้ เพราะนั้นตัวนี้มันก็ทำงานเป็นเหมือน sing sing hum แล้วเป็น sing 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 ได้ด้วย มันตัดคอยได้ นะ มันก็เท่ากับมีเท่าไหร่ 1 2 3 4 เสียง 4 เสียง 5 6 จะทำได้7เสียงอะกีตาร์ตัวเนี้ย นี่มาดูแก๊กผสม แก๊กผสม PU 2 ตัวแรกนะครับ อันนี้ผสม2ตัวหลัง ผสม2ตัวหลัง ผสมตัวหลังที่ตัดคอยได้ด้วย
3 6 4 3 8 6 6 4 2 ยาว35
นี่มาเช็ค balance ของ PU กันนะครับ โอ้ balance มาค่อนข้างดีเลยนะ ไม่เสียงไม่โดดเลย เสียง strum เป็นไงบ้าง sound มันนิ่ง sound มันแบบแฟลตมาก โอ้ อันนี้เสียง clean มาลองดู distortion กันหน่อยแล้วกัน distortion เปิดเป็นนั่นนะ แตกหน่อยๆ แตกตู้นะครับ ใช้ตู้ของ Roland Cube อีกอย่าง มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยหอนเท่าไหร่ ไม่ค่อยจี่เลย นี้ PU แรก PU กลาง PU ท้าย <laughs> เอาประมาณนี้แหละ กับ part ของ guitar นะครับโคแดง ตัวมันค่อนข้างจะออกเป็นเหมือน modern Strat นะ ตัวมันจะเล็กกว่า Strat หน่อยนึง เป็น finish metal black นะครับ สีมันก็จะเป็น half satin อ่ะ มันจะไม่ซาตินซะทีเดียว แล้วก็ไม่ gloss ซะทีเดียว แล้วก็เป็น half satin สวยดี สวยมาก แล้วก็งานเนียบมากนะครับ งานนิ่งมากเลย แนะนำ 22,400 บาท อ่ะ ตบท้ายอีกหน่อย มีอะไรอีกอ้าวมีนี่นะครับมีนี่จะเป็นโบออนสีอ่าง
ตัวนี้นะคะเป็นเป็นนะคะ
พิมพ์ว่าโบแดง
บ้านไหนนะคะจ๊ะ
USA แคนาดา
อันนี้นะจ๊ะ
นี่อะไรมาให้บ้างนะครับตอนซื้อก็จะแถม
นะคะของยาว
กระเป๋าโกแดงมาเลยกระเป๋าดี
36 A32
กระเป๋าแบบโคตรดีอ่ะ ดีมาก ตอนไปซื้อก็ดูเอาเองแล้วกัน ว่ามันดียังไง มันหนามากเลยครับ มีที่รอง
ราคา 35นะคะตัวนี้
มีที่ล็อกคอมาให้ด้วยนะ แล้วก็
636 A32 ยาว 35
มีช่อง
โซฟาลาย
เยอะว่า มีที่
มี
ช่องข้างหลังยังมีอ่ะ ใส่อะไรเนี่ย ใส่อะไรก็ไม่รู้ ใส่โน้ต
ทรงนะคะ
นะครับ เพียบ เยี่ยมคุ้ม
เป็นลายแบบหัวผ้า
ตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง guitar ที่
นะคะ อันนี้เป็นผ้า
คุ้มค่า
นะคะดูก็รีดได้นะคะ
คุ้มราคา
เป็นจุดผ้านะคะอันนี้ลายผ้านะ